อ้าวอีนางคนสวย
อ้าว เจ๊กะปูด มาคือกันบ่จ้า
แน่นอนจ้า ฉันมาประกวดทุกๆปีแหละ รู้ไหมฉันมาเมื่อไหร่ฉันก็กวาดรางวัลไปหมดเลยนะ จะบอกให้
อ้าว แล้วจั่งซี้หนูสิมีโอกาสได้รางวัลอยู่บ่จ้า
เอาเถอะนะรางวัลที่สองก็ยังได้ห้าร้อยนะ ไหนชุดที่ฉันให้เธอ เป็นยังไงบ้าง ฉันใส่ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เจ๊กะปูดมันก็ใส่ได้อยู่จ้า แต่มันรัดอิ้งติ้งจ้า มันรัดดากอิ้งติ้ง
เอาเถอะนะก็ยังดีกว่าชุดเลี้ยงควายของเธอน่ะ เร็วๆเข้ารีบยื่นใบสมัคร
อ้าวเจ๊กระปูดยังมาอีกเหรอคะปีนี้กวาดรางวัลไปซะทุกปีให้โอกาสคนอื่นมั่งก็ได้นะคะ
แม้เงินรางวัลใครดีใครได้นะคะ คุณกรรมการคะ แล้วปากดีอย่างคุณกรรมการปีนี้ยังได้มาเป็นกรรมการอีกหรือคะ
เอาละค่ะนี่ค่ะหมายเลข number รีบๆไปค่ะขอให้ตกรอบนะคะเอาขอให้เข้ารอบนะคะ
สวัสดีจ้า นี่จ้า อีนางคนสวยจ้า มาสมัครร้องเพลงเป็นปีแรกหลายแท้จ้า
คนหลาย
เพิ่นมาอิหยังจ้านี่ อย่าบอกเด้อว่ามาประกวดร้องเพลงเทิงเบิดนี่
อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นให้มากแล้วหน้าตาบ้านๆอย่างเธอล่ะมีความสามารถอะไรบ้างยะ
ก็พอเต้นได้อยู่จ้า เด้อนางเด้อ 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 เด้อเด้อนางเด้อ ตึงตึง
พอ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 โอ้ยก่อนที่จะมาสมัครก็เตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรือจ๊ะเอาเอาไป number จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคนอื่น
ขอบคุณจ้าที่ให้โอกาสอีนางคนสวย
ขอต้อนรับสู่ Thailand Singing Star เวทีที่มีแต่ความบ้าและความฮาในวันนี้ โจทย์แรกในวันนี้คือเพลงที่เกี่ยวกับสัตว์ นักร้องที่ถูกเลือกให้ร้องเพลงนี้คือ
เจ๊กะปูด
ตายแล้วเป็นโจทย์ที่ยากมากเลย จะเอาเพลงอะไรดีคะเนี่ย งั้นเอาเพลงนี้ละกัน มีแพนด้า มีแพนด้า มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ฉันก็ชักชักอยากจะเห็น อยากจะเห็นหมีตัวเป็นๆ อยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า ว้าว สมแล้วที่เป็นแชมป์ติดต่อกันสิบสมัย จบไปแล้วกับเพลงหมีแพนด้า ขอเสียงปรบมือให้กับเจ๊กระปูดด้วยค่ะ และโจทย์เพลงต่อไปคือ เพลงที่แอบรักเขาข้างเดียวแต่เขาไม่รัก และผู้ที่ถูกเลือกให้ร้องเพลงนี้คือ อีนางคนสวย
ป๊าด โจทย์คือยากแท้ อีนางคนสวยยังบ่ทันได้เคยอกหักจักเทื่ออยู่ คันซั้นเอาเพลงพี่จินตหรา พูนลาภนี่ล่ะที่กำลังดังดังตอนนี้ สม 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 สมน้ำหน้า อยากเป็นบ้ามักเขาแฮง ฮักอีหลีออลอ นอนคือต่อแต่เขา ลิโตนเฮาบ่าวบ่แค
เป็นที่น่าเสียใจจริงๆ ที่กรรมการไม่รู้จักเพลงนี้เลยค่ะ เนื่องจากปีนี้เจ๊กระปูดแชมป์สิบสมัยมาประกวดอีกครั้งจึงทำให้นักร้องประกวดสละสิทธิ์ไปทั้งหมดค่ะ และแชมป์ Thailand Singing Star ปีนี้ที่มีคะแนนนำสูงสุด ได้แก่ เจ๊กระปูด แชมป์สิบสมัย สมัยนี้เธอยังรักษาแชมป์ของเธอไว้ได้เป็นสมัยที่ สิบเอ็ด ค่ะ เธอจะได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศและเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
แต่ยังไม่หมดแค่นี้ เรามีรางวัลขวัญใจมหาชนและผู้ที่ได้รับเลือกได้แก่ อีนางคนสวย เธอจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พ่วงกับรองชนะเลิศอีก ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณผลโหวตขวัญใจมหาชนเด้อจ้า อีนางคนสวยสิได้เรียนเสริมสวยแล้วจ้า